พี่น้องครับรอบดึกๆนะครับ ตอนนี้คือ บรรยากาศเมืองเลยนะครับ แต่ว่า ลดเสียงลงคักลดเสียงลงคักเลย นะครับ เดี๋ยว สิพาย่างเลาะหลังเวทีนะครับ ว่าสิไปถามแม่ติ๋มนะครับ ว่าสิไปถามแม่ติ๋มว่า เลิกจักโมง เพิ่นให้เลิกจักโมงคือลดเสียงลงคักลงแน่ ลดลงอีกแล้วแหมเสียงแหมกรรชัย เออ นั่นแหล้ว ถ้าเราเลิกซะมัน บ่แม่นมัน มันเสียเราเดะ มันเสียเราอะจั่งซี้ แม่น แม่น เราเนี่ยก็บ่ม่วน หน้าเวทีก็บ่ม่วน ส่ำ ส่ำอั่นเปิดมอนิเตอร์ โอ๊ย ส่ำมอนิเตอร์ ย้านได้ดับไฟลำอยู่จักหน่อยนี่หั้นสิเงียบปานนี้ ทางหน้าเพิ่นสิม่วนติเนาะ บัดนี้ บัดนี้ผลเสียมาหาเราบัดนี้ว่าหมอลำบ่ม่วน
ค่าที่ก็กินแพงๆจังให้หมอลำเฮ็ดซ้ำนี่
อืม เออ ทีนี้กระแสกระแสจะตีกลับมาหาเราว่าเราอะ เล่นบ่ม่วนเครื่องเสียงบ่ม่วนซั้นจั่งซี้ เปิดคอยเด้บัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยว โอ๊ย ตายตายตาย
มีลำพัดไหมจ๊ะ
ตายตายแบบนี้ ได้หยังกิน ฮะ ตำบักหุ่ง โอ้ยแต่แซ่บแต่ว่า
แซ่บ จวดมาก
เดิกๆเนาะ
มันหนาวไหม
พี่น้องเดี๋ยวเราสิพามาจอบเบิ่งลิงหลับนะครับ จักแม่นสินอนคือบ่นอนบุ นอนบ่บุ โอ๊ย
อะไรอะไร
คือบ่นอน
จะนอนอยู่
ฮะ
ไป
แม่ จักโมงนี่
ฮะ
เราเลิกจักโมง
ก็สิบ่แจ้งหมดบ่ลูก
โอ๊ย คือลดเสียงคักแน่แท้
รถคักรถแน่
เออ คัน คันสิลดคักปานนี้คือบ่พาเราเซาโลด
เออก็จังว่า
มึงแหน่เหลือแต่มอนิเตอร์แหม
ก็เฮ็ดโพดเฮ็ด
มัน มันเล่นยากแหม ร้องใส่ก็ร้องยาก โอ๊ย ลดคักโพด ลดจนบ่เหลือเสียงจนบ่
บ่เหลือหยังเลย
บ่ บ่ บ่นั่นเลย เป็น เป็นฟังยากเป็นร้องยากไปเลย
ฟังยาก
เออ
ก็ซ้ำเฮาซ้อม
โอ๊ย ส่ำนั้นแหล้ว ส่ำนั้นคักคัก ก็คือ อยู่นอกเมืองอยู่นะ
รถคักรถเนี่ย
อยู่นอกเมืองอยู่คือ ลดคักแท้
เช็คสาวเลย
แม่นส่ำเช็กซาวด์จั่งว่า คือบ่นอน
เจ้ายังดังกว่านี้
นั่นลดลงอีกแล้วนั่น นั่น
เศร้าเลิกซะ
โอ้ ซามิลาเซ็กเศร้ายามแลงนั่น
สมเหตุ นาย
วันพระแม่กวนอิม ข้างหน้า วันพระแม่กวนอิม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยก็สิลดคักปานนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยตายตาย
ว่าเป็นพระแม่กวนอิมพระแม่กวนประสาท
<laughs>
ยังกว่านะบอก กวนประสาท
คือบ่นอน คือบ่นอนบ่อยากนอนบ่ แต่ว่าบ่นอนนี่ดีเดะ คันบ่หลับนี่ดี เพราะว่าคันหลับเราเสียงเราสิบ่ยัง
บ่รับก็ให้ไล่ใจ
แต่กี้ แต่กี้พ่อใหญ่กาเลาบ่ให้นอนเดะแม่
แม่นบ่
เออ พ่อใหญ่กาเลาบ่ให้นอนเลยเลาว่าคันนอนนี่มันสิบ่มีเสียงเลาบ่ให้นอนเลย
ถ้าแม่ซ้ำหนึ่งแม่บ่นอนได้ล่ะ
คันคันเลาอยู่หลังเวทีนี่มานี่เลาสิแบบ เลาสิมาปลุกเลาบ่ให้นอนเลย
เออ
ล้อมผ้าเต็นท์จั่งซี้ก็บ่ได้เลาสิดึงลงเลย
เออเออเออ
แม่น เลาสิบ่ให้นอนเลย อีพ่อเลาอยู่นั่น จนหนุ่มโจบ่ให้เลาเข้ามาหลังเวที
เออ
โจบ่ให้เข้าหลังเวทีเลย
อันนี้นี่ดึงออกหมดเลยบ่
แม่นแม่น เต้ยลาแล้วพี่น้องครับ เต้ยลาแล้ว เพราะว่าเพิ่นลดเสียงแรงคักโพดนะครับ แล้วก็เจ้าภาพเขามาสั่งแล้วนะครับ ว่าให้ลงตีสี่ครึ่งนะครับวันนี้ ลงตีสี่ครึ่ง
พี่หลาถ่ายรูปหน่อยคัรับ
คร บ ยายๆฝากจักคราวหน่อย ลุกไป ลุกไป มามาไปไปสิบนาทีหนึ่งไปไป ให้ลงตีสี่ครึ่งเหลือจักนาทีนี่ เหลือสิบห้านาที
ศูนย์สี่สิบสี่เหลือสิบห้านาที
เหลือสิบห้านาทีไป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  ไอ้หยังม่วนไอ้หยังให้กันน่ะ
ปล่อยวาน
โอ้ย ถ้าเฮ็ดปล่อยหวานอยู่หั่นสิได้ขึ้นนำหมู่บ่น้อ ไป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  เหลือสิบเหลือสิบห้านาที
เอา
เอาคือบ่ใส่เอาเกิบหั่น
ใส่เกือบ
นี่แล่นออกไปจั่งซั้น
อุ้มน้ำมากะสิ
<laughs> ยังก่อ โอ๊ย เกิบ <laughs>
ว่าได้ขึ้นดีดอก
โอ๊ย
ไม่ได้เด็กกับโอ้ยเป็นแนว ไม่อยากกินจ้ะ
ฟ้าวแล้วจะเกือบเหียเกือบเฮ้ยไปหมด
ปวดเงี้ยวกับปวดใจ
เออข้าวเดียวนี่ แล้วก็แล้วแล้ว
อันนี้มัน
ไป ผ่านเก็บของโลด ถ้าละผ่านเก็บของ ให้ยัง
หนาว
อุ้ย
ก็มาใส่ชุดเพชรครับเนี่ยครับเป็นไงครับล่าบ่ครับเลย
ล่า
ล่าบ่ครับ
ล่า
ดีเนาะล่ากันเลยเนาะ
หนาวก็ไปหาไฟ คนดังต้องดังไฟเด้
โมแมนปกติยามนี่ตกอยู่ได้เผาห่มเหรอเด้
มืออื่นเขาออกน้ำบ่ได้แล้วเด้
ว่าได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ดังแห้งแล้ว
ดังแล้วเด้
โอ้
โอ้คนไทยเอ็มวีมาได้แท้
โอ้
โอ้ ดาราตัวนี้แหม
มาเด้มือนขันเอิญบ่งวกเด้ บ่งวกเด้มือน ไปไปไป เหลือสิบห้านาทีเหลือสิบห้านาที ไปไปเร็วเดี๋ยวเขาเนี่ย เขาให้ตีซี่เครื่องเด้อเหลือสิบห้านาที ยังไม่เล่นด้วยนะ
ยังก่อ ยังก่อ อู้ มันบ่คือหมู่แท้ หนาวแล้วเนาะ
ดีใจว่า
ไม่เขาก็หนาวหมดนั่นแหละอากาศมันเย็น